ขอบุญเป็นต่อสู้หากินสุดเขตกันดารทำไรทำนาคนมามาจากธรรมชาติต่อทุ่งสาจากคนลาลูกเอาทุ่งอา นาที่ว่า ผ่านรับจากมาไม่เจ้า เจ้านายชักมือจะไว้เอาเรือที่ไม่ต้องการออกมาสงสารเพื่อว่านาคาชีวิตด้อยค่าต้องมาร้องเกิน
ครับ บ้านพลังรักน้องมนะนะครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะลูกรัก
หากินกลางคืนออกมาจากไรจากใจก็จึงต่อสู้
ยอด น้องมนะสุดยอดครับผม
ร้องเพลงทั้งวันไม่วันว่าดีแต่ที่อยากเป็นนักร้องบางทางโลกไม่อำนวยดวงไม่นำพาพ่อแม่ทำมาอาจลองโชคดีน้องโทไฟฟ้าคนดีลงเด่นละบุญสิไงเป็นอาจารย์บอกเชยังไม่ละเด้อผมมองสิ่งดีกลับมาอีกทีในแบบลำเพลินเพชรเกียรติทองไงถูกใจเหลือเกินของเพิ่นเพลิดเพลินน้ำตาต้องคุณอาจารย์มาจิ้มคนยิ้มยวนจุดมาแล้วเพลินเพลินและมีคำเตือนรุ่งโรจน์เพชรคนไทยใครๆรู้จักผลงานที่แล้วที่ไปหนึ่งวันแข่งเรือเสียรักสั่งสาวหาเกลือร้องไห้ใส่เรือที่ตื่นยังเป็นผลงานที่สองน้อยพอสว่างจุดแดงไรเปลี่ยนไปไม่เห็นอ่านกันตลอดอ่อนอ่อนลาดินผมไม่เคยเป็นคนดังลืมตัวคนใจแต่ช้ำช้ำแต่ช้ำนี้เป็นสิ่งล้นจิตเกิดไว้ในหัวราบชีวิตยังตั้งใจไม่กลัวจะไปให้พ้นหลักใจนั้นนั้นผลงานหลังหลังยังมีตลอดอ่านยังตลอดภูมิใจเหลือแสนก้าวลงแนบตั้งเราที่กันตั้งกันด้วยกันถึงแม่น้ำใจกันที่เพียงโอมาลำเพลินลำลงลูกหลานขนาดเราเดินไม่พักพอฟังสถานหาไม่ดีจังรุ่งโรจน์ไม่ลามุ่งมั่นใจวางอยู่คู่วงการมาโชว์คนละ
สู่สายใยก็ได้เล็กน้อยหน้าเวที
เฮียเล็กผลงานวัสดุผลงานวัสดุและผลงานวัสดุร่วมมือภาษาอาจารย์ลาดเมืองอุบลโดยมีพลให้ความสงสารต่อลุงโลดเพชรทองแถวไปอันนี้ผมแม่ลุงโลดแล้วแม่นะ คนละคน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 ละคนละ ว่าโอ้พี่น้องเป็นกำลังใจหลายพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายพี่น้องเนาะ
อ่าหรือว่าลุงโลดมาเอง
คนละคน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 
ฟังลำจ้าแม่ฟังลำจ้า เดี๋ยวอีแก้วสิลำสู่ฟังนะจ้าเด้อ ฝากในเด้อจ้าสู่สายใยเป็นบันแพง ตอนนี้มึงเล่นกับสวยอยู่ดอกตอนนี้มึงแรงมากกับพี่เป็นพี่บ้าซ้ำ บ้าแล้วบ้าเลย ขอบคุณแม่ปอนค่ะ
โอเคครับ
กูกับขา
อันนั้นละบ้าลูกพญาบ้าลูกพญา
ขามโคกุล่า
เออเออเดี๋ยวผมจะเอิ้นเรามาเบึง พระโอ
กูกูไปเอาเขามา
พระโอ
เออ
มีมึงออกมาแบบนี้กูว่ามันผ่านซื้ออะไรอย่างยามๆเลยว่ะ
โอ้
ใส่บาตร
ที่มาบอกฟังเขาเบอร์
เฮ้ย
พระโอรสเอ้ย
เออ
ไม่ได้ลืมอีกแล้ว
นั่นล่ะ นั่นล่ะคือวาวของพระองค์พระเจ้าค่ะ
เอ้า นี่มันมาห้องเองนี่หว่า
รีบไปขอพันเลยเร็ว
แดงดึงมา
นี่มันผู้สาวสมอง
มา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 หมูแดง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  เดี๋ยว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 
ผู้สาว
ไม่ได้เอิญมา
ผู้สาว
อาจารย์
ว้ายโอ้ยโอ้ยมาสด สดเนี่ย
ๆโอ๊ย
ไป
มุเจ้ามุเจ้าแรงแค่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นี่มันคนละมากันวะฮะ
คนจ้างามบ่
คนอีหยังมันหนักขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยผู้ใดว่าไปบ้านเมืองเขาก็ว่าอีนี่ละงามกูมูน่ะ
โอ้ยขันมาสนีงามเพิ่นมาทุ่มกันก็ไม่ผู้ใดขี้ไล่หรอกเฮ้อ
เฮ้ย จะเป็นไผจะแลนทำไม
ปาด
ว่าเจ้างามบ่
เบิ่งโตก็คือคนอยู่ดอกแต่ว่าหน้าตานี่ที่จะได้จะขึ้นมา นี่บ่ที่เขาเว่าเขาว่าที่เขาซาเขาลือ
ตาสวย
ใบแก้วน้ำมานี่บ่ว้า นี่บ่นี่บ่
เฮ้ย
ที่เดียวนี่ล่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
คำกันนามาสองคำกันนามาเฮ้ยมันนามาแบบนี้เนาะ หมีมันยังอยู่เลยไม่สีมัน
โอ้ย โอ้ยหนักแก้วตัวเนี้ย โอ้ยพอสั่งมาสอนลูกเจ้าแต่บอกว่า
สอนอยู่แต่มันเป็นเอง
ปาดโธ่ เอ้า นั่งมา
จ้า
เอาว่าเขาขึ้นมาดูนี่มา
เฮ้ย อันนี้มันเป็นวาวแก้วไหมแก้วเก็บได้มันก็ต้องเป็นของแก้วตัว
โอ้ย
อาเจ้าเป็นผู้ใดมาตัววาวแก้วฮะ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 
หุบปาก
โอ้
ฟังไว้ดีนะแก้วนามาเอ้ย
ตั้งไว้
ตั้งไว้ตีหูกัน
เอาเองนี่ล่ะ คือพระโอรสปิ่นทอง
เดี๋ยวเราทำความเคารพเดี๋ยวนี้ เพราะว่าพูดถึงขาดสู
เออ
มาแล้วเป็นห้องบอก
เออ
อันผู้มักชักผู้ว่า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 
โอ้ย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 
แลนเบาแลนเบา
ว่าแล้ว โอ้ มาแล้วเป็นห้องผู้มักแรงเงาหน่อยบ่พี่คะทำไมมันก็พี่คะจะเด็ดปี
โอ้ย
มันก็มาพุ่มตังแต่
เอาละนั่งมาเอ้ย
และในตอนนี
ว่าไงล่ะ
้ ตอนนี้แหละจะมันทองและในตอนนี้ และในหัวใจอีแก้วหูละว่าเพิ่นเป็นไผแต่ว่าในหัวใจ สิคิดหาเด้อทางแก่นแก้วสิลองได้เสแส
โอ้ย
เอา
คำว่าแข็งบ่ยอมอ่อน ต้องรับปากสักก่อนเด้
แล้วไปยังอีกแก้วฮะ
ต้องรับปากสะก้อนตามคำแก้วนี่เบาเสียวให้เพิ่นส่งคืนบ่ตกลงสิถิ่มเมาดอกไฟเพลินเงียบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ภาษามาสอนถูกเจ้าของเลยนี่
มันเสียแล้วบ่เป็นหยัง อย่ายังใจ อีนางแก้ว
โอ้
ป้ารถ
อะไร
รอปนีไปขี่เสนาให้แก้วแก้หวานเนี่ย
โอ้ มันมา
ก็สูนเดียว
ขี่วะนี่
พระโอรส
เออ
ท่านไหนๆว่ามาขึ้นพระองค์ต้องสัญญารับปากกับแก้วก่อนได้บ่ล่ะ
ใน ภาษาละปากซื่อๆมันสิอย่างอีหยังเพราะเป็นถึงกษัตริย์ตัดเลยบ่เคยขึ้นคำแน่นอน
สบาย
เจ้าต้องการอีหยังบอกมาเลย
อีหลีบอกพี่คะ
เออ
แก้วอยากให้พระโอรสให้แก้วไปเป็นพระมเหสีในเวียงในวังนะบอกแค่บอกพี่คะ
ไอ้ สามหาวซะละตัว
มันหลายหาวอยู่มันอยากนอน
บ่ซ้ำบ่สอนลูกเลยนี่ก็ได้ ปะโถ
เออ
ว่าจะอีน่ะ
ไอ้ไม่อยากอยากเอา
หุบปาก
พูดที่ปากก็ได้เออ
ไปรับยาเลย
รับยุสีมหาพ่อบอก
เออ
พ่อบอบอไป
ดูสีแดงๆกันละ
ที่ไปจีท่านยา
หุบปาก ฟังไปดีแก้ว
อาจารย์
มึงบอกแบบนี้นี่
เออ
บอกที่ไหนอ่ะ
มึงไม่อยากข้อขาดบ่ฮะฮะ
เออ
กำลังบอกที่หลังพระองค์
อืม
ระวังพ่ออีแก้วขาดกับป้าพระองค์ขาดอันไหนมันจะขาดก้อนกันหมดสิทิมก็เรียกว่าไม่ถูก
เดี๋ยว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 โอ้ย โอ้ย
พระองค์
เออ
อุ้ยจะต้องประสูนหนาส้มพระเปลวเปลว
นี่ก็จะสู้หรอบ่
พระองค์ บอกแล้วมันมวลมวลมันมักย่องเด้
มักย่องสันบ่
พระเจ้าค่ะ
โอ้ยบอกยังไงเนาะบัดนี้
แก้วคนงาม
นี่
จ้ะ
อีนั่งหน้ามาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย หล่าสาวคนงาม
หน้าสาวคนงามคนมันว่าบ่หันบ่
เออ เออ
โอ้ยอย่าว่างามเถอะเออเฮ้ยโอ้ยขนลุก
กีฬาคนสวย
ไอ้บางซีนี่บ่
จ้า
ขึ้นมาเอาเด้อ
จ้า
อีหลาคนสวย
วาย
อีหลาคนสวย
ที่รัก
โอ้ย
จ้า
เอาละ เขาสิยอมทำตามเขาตกลงของเจ้าก็ได้
อาจารย์มาตกลงมาให้เด้
ฟังไว้ดี
จ้า
วันที่สามสิบกุมภา
สามสิบกุมภาได้แม่
เออ
นี่แม่จำซอยแก้วแล้วสามสิบกุมภา
มันบ่มีแล้ว
มันบ่มีตัวมันยังวะ สามสิบกุมภา
ที่ได้ผัวแล้ว
ให้เจ้าทายอยู่นี่ละ
จ้า
เขาใส่เสนามาดนี่ฟ้าวกับเมียกับบ้าง เอาราชรถมารับเจ้า เข้าไปในเวียงในวังตกลงตามนี้บ่
พ่อจ้าแม่จ้า
ก่อนปีใหม่
แก้วจะได้ผัวแล้ว
ก่อนปีใหม่สามสิบกุมภา
แก้วจะได้ผัวแล้วแก้วจะได้ผัวแล้ว พ่อจ้าแม่จ้า เป็นพยานให้แก้วเด้อ
มันใจปานไหน
โอ้ยยังเสียยังเสีย
อามาจ้า
เออ
มุเจ้าได้ยินมาหลับไม่บอก
อย่างนี้แหละมาสามสิบกุมภา
สามสิบกุมภามาเด้อ
โอเค
มกรากุมภามีนาเมษา มกรากุมภามีนาเมษา
เอาแหละ
เศร้าก็เถอะเอาละ
จ้ะ
เอาตกลงแล้วเอาว่าเอาขึ้นมาได้แล้วมา
มามา
ไม่ได้หอมแก้มแก้วได้บาทหนึ่งก่อน
โอ
เว้ย้
ย
แม่หอมบ่
ว่าหอมเถอะ
หอมเลยมันสิบ่ได้เฮาขึ้นหอมโหลดพระองค์
เสียหอมไม่ได้อยู่ผมพี่น้อง
หอม
แม่
หอมบ่เป็นไง
ขอเสียงด้วยจ้าให้หอมบ่น่าน่า
โอ้ยหัวก็หูทางประทุมเราเป็นบ้านน้ำมีนั่งนี่เฮ้อ
แม่
โอ้ยอันหอมนี่นี่สิบ่ได้ตีด่างดมเอาสิบ่มีแห้งคนบ่
ดมบ่ล่ะแล้วสิตีให้บ่
สาธุเด้อหมองนี้เป็นหมองศักดิ์สิทธิ์
เออ
ขั้นว่าหอมแล้วย่ายผู้ขาบาปเด้อสาธุ
อุ้ยบ่บาปดอกฉีดยามาแล้วล่ะมันบ่ตอดดอก
อันหนึ่ง
หอมแล้วให้ขึ้นแน่เด้อ
จ้ะ
สีน้ำหอมแล้วไป
หนึ่งโอ้
โอ้ย
ย
น้ำหอมก็เลียตนหมา
โอ้ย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 ขาดซะเนาะเบาโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยเวอร์
พระเจ้าค่ะหอมบ่พระองค์
หอมหอม
หอมแบบไหน
หอมคือขี่นี่ละแก้วให้ถามแน่
จ้ะ
ตั้งแต่เปิดวงมานี่สร้างแค่เถื่อมาหกนั่น
สิซักมันแน่นๆมันบ่ขัง
โอ้ย
ดมเบิ่ง
มาโยกขอกหมูเว้ย
โอ้ยคักก็คอกหมูไปแล้ว
ละซ้ำตัวคนนามาสิยางหาน้ำมันยาง
ขอถอยหน่อยจักเสีย
ไปกี่วะ มันผสมเวียงวางจังคือนอผีบา
สามสิบกุมภา
ให้คนดินกับฟ้าหงกับกาดอกคนเผาฟันเอาเด้อ
โอเคครับติดตามป๋ามด อยู่ยาวโอเชียลกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ
ละฟันเอาเด้อหมู่เจ้าเพียงคำเบาบ่ใส่ใจโอ้ยนอคนโอ้โอ้โอ้อีอีโอ้โอ้อีอีละนะเวอ